รู้หรือไม่ผู้พันแซนเดอร์เคยฟ้อง KFC เป็นเงิน 122 ล้านเหรียญสหรัฐ หลายคนมองว่าเกษียณอายุเป็นช่วงสิ้นสุดของการทำงาน แต่สำหรับผู้พันแซนเดอร์ถือเป็นจุดเริ่มต้น จากชายผู้อาภัพและล้มเหลวเกือบทั้งชีวิต จนเป็นผู้ก่อตั้ง KFC ในวัย 65 ปี กลายเป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดยักษ์ใหญ่ของโลกในปัจจุบัน แต่รู้หรือไม่ว่าผู้พันแซนเดอร์เคยฟ้อง KFC มาแล้ว หลังจากถูกปฏิเสธไก่ทอดสูตรลับถึง 1,009 ครั้ง ในการตระเวนเจรจาขอทำแฟรนไชส์ร้านอาหารอยู่นานหลายปี ในที่สุดผู้พันแซนเดอร์ หรือฮาเลน เดวิดแซนเดอร์ นักธุรกิจวัย 62 ปี ก็ได้รับการตอบรับให้เปิดร้านอาหารเคนตักกี้ฟรายชิคเก้นแห่งแรก ในปี 1952 ที่เมืองเซาท์เลกในรัฐยูทาห์หลายปีถัดมาแฟรนไชส์ไก่ทอดเคนตักกี้ฟรายชิคเก้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง เริ่มขยายสาขาอย่างรวดเร็ว โดยในปี 1964 มีร้านเคนตักกี้ฟรายชิคเก้นมากถึง 600 สาขา ทั้งในและต่างประเทศ แซนเดอร์ในวัย 75 ปี ตัดสินใจขายแฟรนไชส์ไปในราคา 2 ล้านเหรียญสหรัฐ ราว 15.3 ล้านเหรียญ หากปรับเป็นเงินค่าในปัจจุบัน ให้กับบริษัทไฮเบอริน บวกกับเงินเดือนประจำอีกปีละ 40,000 เหรียญในการเป็น brand ambassador ของร้าน จากนั้นในปี 1971 ผู้พันแซนเดอร์ได้ยื่นฟ้องร้าน KFC ของบริษัทไฮเบอรินเป็นจำนวน 122 ล้านเหรียญในกรณีที่พวกเขาปฏิเสธ ไม่ให้แซนเดอร์มีสิทธิ์เปิดร้านอาหารใหม่ โดยการใช้ต้นตำรับปรุงไก่สูตรดั้งเดิม ที่เขาเป็นคนคิดค้นทั้งนี้ร้านอาหารใหม่ที่แซนเดอร์ตั้งใจจะเปิดให้ภรรยา เคราเดีย แซนเดอร์ มีชื่อว่า The Colonel Ready ที่จะเสิร์ฟไก่สไตล์ KFC ในรูปแบบมื้ออาหาร ทั้งสองฝ่ายตกลงยอมความกันในศาล โดยแซนเดอร์ได้รับเงิน 1 ล้านเหรียญ และมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในสูตรอาหารของไฮเบอริน เพื่อแลกกับการใช้ชื่อเสียงของเขาในการโปรโมทร้าน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ